โอ้โห
ว้าว เห็น ตัวจริงเสียงจริง
ครับ นี่คือแมวของผมครับ มันปีนอยู่บนต้นไม้อ่ะ เมียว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 
แม
เมียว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 แล้วดูขนาดต้นไม้ครับ
ว
เราจะช่วยมันลงมายังไงดีอะ
ไม่เห็นหัวมันเลยค่ะ
เห็นตามันด้วยครับ ตามัน เห็นไหมเห็นตามันใช่ไหม อ่า ตามันเห็นไหมครับ เห็นใช่ไหมครับ ตามันอะ ครับ ที่นี่ยุงเยอะมากเลยครับ แล้วช่วยมันลงมาไงดีครับ ไม่รู้สิครับ
ทำอย่างนี้สิคะ ลงมา ไอ้แมว
เรียกไอ้แมวเลยเหรอ เมียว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  สามนาทีผ่านไปครับ ลงไม่ได้เลยครับ วิ่งมาเองได้ครับ ไม่ต้องช่วยเลยครับ สุดยอดมากครับน้ำใส สัมภาษณ์หน่อยครับคุณรู้สึกไงตอนปีนอยู่ครับ
แมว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 
โอ้ย กบอะไรอยู่ละ
ไม่ตอบเหรอครับ
เนาะโตถ่ายกบ
เอาละครับ
แมวแมว
นี่มันกบนะไม่ใช่แมว อืม
คางคกหรือเปล่า
นะครับ นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับเมียว